กรรมการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด ติดตามการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ในพื้นที่อนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด พร้อมกับมอบถังน้ำให้กับหน่วยงาน เพื่อนำไปช่วยเหลือชาวบ้าน รวมถึงมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรธิดาของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานค่ะ ที่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ประธานกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดได้ไปติดตามการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ในพื้นที่อนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด พร้อมรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะในด้านต่างๆ พร้อมกันนี้ยังได้มอบถังน้ำให้กับหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ เพื่อนำไปมอบให้กับวัด โรงเรียน และชุมชนที่มีความเดือดร้อน ขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้ง จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อย ถัง จากนั้นได้มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรธิดาของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ป่ารอยต่อ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และเป็นสวัสดิการให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ โดยสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีผู้ที่ขอรับทุนการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ทุน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษา หกสิบ ทุน ทุนละ สามพัน บาท ระดับมัธยมศึกษาและปวช จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท ระดับอุดมศึกษาและปวส จำนวน สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งหมื่น บาท รวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น แปดแสนสี่หมื่น บาท ในการนี้ประธานกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดได้กล่าวว่า ปัจจุบันการศึกษาถือเป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นเพื่อเป็นการสนับสนุนด้านการศึกษา จึงขอให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนมีความขยันหมั่นเพียร และมีความตั้งใจที่จะศึกษาเล่าเรียนให้สูงที่สุด เพื่อเป็นอนาคตที่ดีของครอบครัวและประเทศชาติ นอกจากนี้ยังได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่อนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดทุกนาย ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการปฏิบัติภารกิจหน้าที่ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ดูแลผืนป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดเพื่อให้เป็นไปตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง คือให้คน ป่า สัตว์ป่า อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน ทำให้ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด เป็นป่าดงดิบในอนาคตต่อไป และพร้อมกันนี้ประธานกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดนะคะ ก็ยังได้แจกข้าวกล่องให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษาอีกด้วยค่ะ